เอาล่ะกดไลค์หาว่าใครยังไม่เคยได้เจ้ามังกร แต่ราคามังกรคุณดูไม่รู้กูปั่นดูเรือปั่นหรือเปล่าไปก็ไปเรื่อยมากครับคุณดูครับอันนี้คือข้อมูลจากคลิปตัวเองนะครับหารห้าแบบปกติ แปดพัน ถ้าเกิดเป็นหนึ่ง billion ขึ้นไปว้าว แปดพัน เลยเหรอวะ ห้าพัน อยู่ครับจานใช่เหรอครับสามหมื่นนี่ไม่น่าใช่นะ ห้าพัน แปดพันห้า หลักๆก็เรา ห้าพัน ไหมของเรามัน billion นะครับผมคุณดูครับก็ขายหลังน่าจะแพงนะครับพี่มังกรสามถึงห้าพัน หก เจ็ดพันโอ้โหแต่ที่รู้เลยก็คือค่อนข้างจะแพงแต่ถ้าเกิดวันนี้เราได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็สองตัวรวมกันน่าจะถึงหมื่นนะครับคุณดูครับหวานเจี๊ยบดีงั้นนะคุณดูว่าแต่ว่าความเดิมตอนที่แล้วนั้นเลยก็คือเราได้เจ้ามังกรมาแล้วแต่เราก็เสียใจมากๆเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่มังกรโกเพราะเราอยากได้เวอร์ชั่นแบบธรรมดาเพื่อมาทำการใส่ index นั่นเองครับผมคุณดูครับหลังจากนั้นผมก็คิดมากจนนอนไม่หลับเลยว่ากูอยากได้มังกรธรรมดามาใส่ index ให้จงได้ นานหลายวันจนกระทั่งวันนี้พอมีตัวมาแรกครับชีวิตเหมือนมังกรหาง่ายนะค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่าแต่มันราคาเท่าไหร่ว่ามังกรมังกรตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวเหมือนว่าจะได้มาตอนคูณด้วยนะครับผมเก่งว่า ตอนคูณก็ไม่ได้อะไรมั่งเร็วว่ะคุณนะครับไม่ได้อะไรสักอย่างนะและอะไรครับน้องชายพี่อยากเลอ วี ไอ พี ได้ไหมครับใน map อื่น map ไหนอะสนามรบของฮีโร่ map ไหนวะ วี ไอ พี มันแพงไงหรอคุณดูครับไอ้ map พวกนี้น่าจะอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะว่ามันจะเท่าไหร่อ่าเทรหัสนี้แต่ว่า วี ไอ พี อีกรหัสนะครับผมงั้นเราไปต้องเอามังกรก่อนครับก่อนเทรดยังไงก็ต้องได้ตัวก่อนเอาล่ะโอเควันนี้นะครับผมอย่างน้อยเราต้องทำการปลดล็อกเจ้านี่ให้ได้ครับก็คือเจ้ามังกรครับรอบที่แล้วเราได้เป็นโกไปแต่ตอนนี้เราได้เป็นธรรมดาแล้วเองครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบแต่ว่าแพงก็คนดูเขาจะไม่ดูแบบไอสนามฮีโร่เลยครับตัวใหญ่มากครับแต่ตอนนี้เราจะเป็นของเรานั่นเองน้องชายมาหรือยังใครยังไม่เคยได้มังกรคอมเมนต์เลยครับผมก็เดี๋ยวครับส่วนตัวผมนั่นได้มาแล้วแต่ว่าเป็นตัวทองตอนนี้ก็แบบธรรมดามันขายเท่าไหร่วะก็ดูครับถ้าได้มาน่าจะขายทิ้งนะครับผมก็ดูครับเพราะว่าเรากะจะที่บอกก็ดูครับ เรากะมาเก็บขี้เด็กนะครับคนดูเราไม่ได้อ่าคือสะสมแบบพ่อค้านะครับผมก็ดูครับแต่ถ้าเกิดขายก็ต้องขายคุ้มนะครับผมก็ดูไอ้มังกรเก่ามีกว่าพี่ครับสองร้อยได้ไหมไอ้บ้าเอ้ยมังกรโกกูจะเอาสองร้อยมึงจะบ้าเอาเลยเว้ยมาว่า น้องชายมาแล้วว่าอุ้ยสวัสดีครับน้อง map ดอ น้องมาจาก map ดอนะครับผมดวงดีแท้น้องชายนี่คือดวงปัจจุบันดวงปกติของ เอฟ ซี เรานะครับผมคุณดูบ้างแล้วกดติดตามผมคุณจะดวงดีแบบนี้นั่นเองไปครับน้องพี่พี่จะไปเอามังกรละ ในในในมังกร อ่าโอ้ ธรรมดาไม่ติดอะไรใช่ไหมคุณดูสองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผมไม่น่าจะติดอะไรนะนี้ใช่ไหมน้อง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 ขึ้นมาครับน้องน้องไม่พี่ไม่มีอะไรขโมยหรอกบ้านพี่เนี่ยยกได้เลยครับ
Dragon Cannelloni.
จัดไปครับน้องอ้าวแล้วน้องจะไปยืนเดินปิดทำไมมันออกไม่ได้ครับน้องน้องชายได้โปรดช่วยพี่ออกไป เอามังกร พี่จะเอามังกร ได้โปรดช่วยด้วย อย่านะน้องชายอย่าตีนะอย่านะได้โปรดอย่า โอเค เรียบร้อยครับผมได้มีตัวแล้วครับสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้เก็บ index มังกรครบแล้วครับมังกรทั้งสองอ่าน้องชาย game pass ลานไหนน้องชายก็เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวพี่ add ไปนะครับน้องและ game pass สนามรบฮีโร่นี่มันแพงกว่าคุณครับมันแพงไหมวะไม่ดูราคาด้วยคือกูอยากมาได้มังกรไปอ่านในแชทนะครับโอเคครับน้องได้เลยครับเอาล่ะน้องชายเข้าแล้วผมก็ไม่เคยเข้าไปเล่นเหมือนกันนะคุณดูสนามรบฮีโร่มันเป็นแนวแบบแนวต่อสู้ใช่ไหมครับผมคุณดู อ่าอ๋อคำคายข่าว map เดกูใช่ไหมครับคุณดูครับ map เอ่อ My Hero แบบเวอร์ชันเอ่อ Battleground ใช่ไหมน่าสนใจครับผม เอาล่ะไหนขอดูราคา วี พี นี่มันราคาเท่าไหร่นะครับผม อ่า วี พี มันไม่ห้า ไออันห้าร้อยเนี่ยนะเยอะนึกว่าราคามันหลายพันมันอันละห้าร้อยเนี่ยนะ กูคุ้มมันอ่ะ <laughs> เออคุ้มอ่ะอยู่ไหนน้องชายตอนแรกผมนึกว่าสักสี่ห้าพันเอ่อ Robux อะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่ามังกรมันก็เอาเรื่องนะแม่งห้าร้อยโอ้น้องชายมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับน้องชายโอ้โห ทรงผมพร้อมลั่นนี่หว่าเอาละครับเดี๋ยวเรา กีบให้น้องชายเลยก็แล้วกันนะ วี ไอ พี ใช่ไหมพี่ขอถามเพื่อความชัวร์ใช่นี้หรือเปล่าครับดอกแช่ละห้าร้อย Robux นี่ใช่ไหมวะ วี พี ได้ไหมวะไปที่รูปกดของขวัญแล้วก็ส่งมาได้เลย น้องชายทำไมไม่ตอบในเกมวะ ไม่ไม่ตอบใช่ทำไมเอาละครับผมแล้วจากนี้นะคุณดูครับไปครับถ้าเกิดส่งเป็นกล่องของขวัญโอ้ราคาเท่าไหร่กันนะวะอ่ะบอกว่าราคาจะ up เพิ่มขึ้นมานะครับผมคุณดูจากห้าร้อยกว่าเป็นเกือบไปร้อยนะครับผมถ้าเกิดเป็นกริปเรียบร้อยน้องชายมี วี พี นั่นเองครับและแบบนี้ วี พี เธอได้ครับคุณดูครับถึงขนาดต้องแลกมังกรกับ วี พี แบบนี้เนี่ยมาเธอได้คุณดูคอมเมนต์ละกันสำหรับใครที่รู้มาตอนนี้ก็เอาไปทำอะไรครับน้องชาย วี ไอ พี พี่อยากลือครับขอบคุณครับแล้วจะมาถึงมาพิมพ์ในเกมกูไม่เข้าใจทำไมพิมพ์ในแชททำไมเนี่ยถึงเวลาแล้วกูขอตบเด็กกันเถอะว่าสู้กันเปิดก่อนได้เปรียบด้วยพลังแห่งเด็กคือไอ้เรามันก็ผ่าน Blox Fruits มาเรื่องการต่อสู้น่ะเราก็เป็นสองรองใครหรอกอ่ะ โอ้โหกูเกือบตายแล้ว skill เดกูมาทำยังไงมันใช้ยังไงหลบได้เว้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้องโอ้ยน้องขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เกลียดกูไม่เอาทรงเลยน้องให้พี่สวนก่อนพี่เพิ่งหัดเล่นน้องพี่เพิ่งหัดเล่น กูไปกันเรื่องอะไรจะยอมมันต้องมีบ้างแหละจังหวะสวนกลับน่ะมันต้องมี โอ้ skill โอ้ไม่โดนโอ้ยโอ้ยเออกันเออกันเรื่อยๆอึบอึบโอ้ยโอ้ยกูจะตาย ขอสวนมาเดียว สวนบ้าน อีอีแกไม่รอดแน่อุ๊บอุ๊บหูยน้องชายมันโหดอย่าพี่จะเล่นครับน้องพี่ ไม่เตะกูตายเลยน้องครับพี่ขอโทษอย่าทำอะไรพี่เลยครับ อย่าทำอะไรพี่เลยครับน้อง กูแตก เอาล่ะเจอกันนะครับน้องชายวันนี้ถือว่าโอเคค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆ วี ไอ พี ทุกนี้กูก็ไม่รู้ว่ามันทำได้นะ วี ไอ พี เนี่ยอ๋อนี่เขาว่าปลดล็อกไอคอนเสื้อผ้าเสื้อผ้าอีโบอะไรพวกนี้แค่นี้นะ วี ไอ พี เออเออคุ้มก็คุ้มละมั้งคนดูครับแต่สำหรับสายนี้น่าจะคุ้มแหละใช่ไหมเอาเลยครับน้องชายเต้นทำไมเนี่ยเอ้ยพี่มาถามแถมให้เนี่ยเต้นทำไมเอาเลยครับน้องเดี๋ยวพี่แถมให้กันแล้วกันเพราะว่าไปเอ้ยเต้นทำไมเนี่ยเอาอะไรเอกพี่แถมให้ น้องต้องพิมพ์ในแชทเอาเพราะว่าน้องไม่รู้มันอ่านแชทหรือเปล่าในเกมเนี่ยเฮ้ยไม่รู้อ่านแชทหรือเปล่านะครับผมพิมพ์แชทเอาร้อยแปดสิบ Robux ครับพี่ตอบในเกมมันยากอะไรเหรอวะโอเคเดี๋ยวเราส่งนี้ก่อนแล้วกันนะร้อยแปดสิบ Robux ก็นี่สินะครับผมอ๋อนี่เหรอเข้าถึงก่อนเวลาแม่ เข้าก่อนเวลาแม่ยังต้องมีเป็น game pass ว่ะพอไปของขวัญราคามาช้าขึ้นมาสองร้อยสี่สิบห้า Robux กันทีเดียวนะครับผมคนดูถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมอ่าไปเลยเรียบร้อยมีเอฟเฟกต์ในเกมด้วยไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เองในโปรแกรมต่อถือว่าใช้ได้ครับ <laughs> ลดเวลาไปเรียบร้อยครับตอนนี้น้องชาย เอาไปเลยเอาไปใช้เลยไม่รู้ทำอะไรได้โอ้โหตัวอะไรมีปีกมีดาบวะเขาดูครับใช่เอ่อฮอกหรือเปล่าขอบคุณมากครับพี่พิมพ์ในเกมมันยากขนาดนั้นเลยเลยว่ะแกน้องขอให้มีความสุขกับ วี พี แล้วก็เข้าถึงก่อนเวลา <laughs> ไปละครับน้องเรียบร้อยครับผมได้มังกรมาแล้วเอาละฮะก็ได้มาแล้วสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้นะครับผมคนดูก็กินไปเรียบร้อยแต่ผมว่าไอ้เจ้าฮาโลวีนเนี่ยหายากแต่ โอ จี นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโปเกมอนในตำนานคนดูแต่อยากหา โอ จี มาใส่ index นะครับผมคนดูครับกูขอแค่ใส่ index เนี่ยไม่ไม่ได้ถือไว้หรอกนะครับผมคนดูประมาณนี้ตัวไหนที่เราขาดเยอะก็อุ้ยตัวอะไรวะอ๋อตัวนี้ฮาโลวีนนะครับผมยังไม่ได้เอาละชั้นบนไม่มีเหมือนตัว แพงเราเริ่มจะมีเยอะนะครับผมดูต้องถึงเวลาที่จำหน่ายออกแล้วเพราะว่าบ้านอาจจะเต็มนะครับผมก็ดูครับไปตัวนี้คือตัวเก่านะเป็นตัวโกนั่นเองครับอ่าตัวโกก็คล้ายๆกันคุณรู้เพราะมันสีเหลืองเหมือนกันนะก็ดูครับแยกไม่ค่อยออกว่าคล้ายๆกันเอาล่ะให้อุซบ rebirth จะได้อ่ามีที่เก็บเพิ่มมากขึ้นเองครับผมเรียบร้อยครับน้องๆ rebirth ถึงขั้นไหนก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมก็ดูครับเดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นต่อละกันเอาล่ะตัวนี้เดี๋ยวรอน้องแชมป์มาก่อนนะฮะก็คือตอนนี้อู้เหลือสองแสนห้าหรอคือตอนนี้อ่าเราจะเอาตัวนี้นะครับผมก็ดูครับแต่ประเด็นก็คือ เรานั้นมีอยู่แล้วแต่เป็นตัวธรรมดานั่นเองครับผมก็เลยกะจะมาแลกน้องชายครับก็ให้น้องชายตัวเพชรไปส่วนเรานั้นจะขอเอาตัวธรรมดาแทนเพราะว่าจะเก็บ index นะครับผมก็ดูธรรมดาเรายังไม่ได้ได้แต่ตัวอ่า diamond มา นี่ครับ อยู่ไหนวะ มันคืออะไรดิอ่าเอาว่าช่างมากันละกันตอนนี้น้องชายมาแล้วนะครับผมถามว่าคุ้มไหมก็ตรงๆก็ไม่คุ้มหรอกนะครับผมก็ดู เพราะว่าเออตัวเก่ามันตัวเพชรนะครับผมแต่ก็ให้ครับ เออเรียบร้อยมาน้องมาคนครับอ่าโอเคได้แล้วสลับเจ้าทับโทเค็นนะครับทับทอเค็นใช่ไหมอ่า <laughs> ยืดแล้วครับน้องเอาไปสิครับอ่าเหมือนจะบอกว่าจะแลกกับ candy แต่ว่าผมให้น้องชายไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัว candy แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เพราะว่าย่อยแล้วก็ได้ทุกตัวแล้วนะครับผมภายในตู้ย่อยนะมา น้องชายเอาไปเลยครับ เผื่อเอาไปใช้ในการ พี วี พี ซึ่งก็เราก็ไม่ได้เอ่อ พี วี อะไรอยู่แล้วนะครับผม คือน้องๆทางนี้ครับน้องๆผิดทางครับ เอาเราเรียบร้อยขอบพระคุณมากครับน้องชายเอาเราเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับคลิปนี้น่าจะเอาไปใส่กับคลิปเถียนมังกรนะครับผมคนดูเพราะว่ามันก็หาตัว index เหมือนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันได้ดังขอบพระคุณมากที่พี่ได้ใส่ index เรียบร้อยครับ ขอให้ทุกคนได้มังกรถ้าเกิดกดไลค์คลิปนี้บ๊ายบาย